สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่เนาะ พอฝนซาพี่ใบก็มาถ่าย อัปเดตให้ดูนิดนึงนะคะ น้ำเชี่ยวมาเพื่อน น้ำไหลเชี่ยวมากนะคะเพื่อนนี่เนาะ โชคดีว่าที่ประเทศนี้นะคะเพื่อนขยะไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนขยะขยะจะน้อยนะคะเพื่อนขยะที่เป็นพลาสติกอะไรไม่มีนะเพื่อนมีแต่พวก เศษหญ้าแบบนี้ค่ะเพื่อนก็จะมีแต่เศษหญ้าแบบนี้นะคะ ที่มากับ เวลาฝนตกเนาะเพื่อนขยะน้อยเพื่อนดูดู ฝนแรงเริ่มลงมาตอนนี้ฝนซานี่เนาะพี่ใบเลย ออกมาเก็บถังขยะเลยถ่ายวิดีโอนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ พามาให้ดูนะคะ บริเวณนี้นะคะ เห็นว่าพี่น้องน้ำเชี่ยวมากนะฝนซาเริ่มลงแรงแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านนะคะ เพื่อนเมื่อกี้ไปอัปเดตหน้าบ้านแล้วนะคะเพื่อนเรามาชมหลังบ้านนะคะเพื่อนนี่นะคะสวนหลังบ้านพี่ใบนะคะสนามหลังบ้านพี่น้อง น้ำขังเห็นว่าพี่น้องน้ำขังนะคะ เพื่อนมาดูผักนะว่าจะรอดไหมเจอน้ำขังอีกแล้วพี่น้อง นี่เนาะเพราะว่าไม่เฉพาะวันนี้นะมื้ออื่นก็ตกนะการเพื่อนฝนนะ มื้ออื่นก็ตกนะคะพี่น้องเบิ้งน้ำน้ำจะถึง จะล้นขอบปูนแล้วนะคะพี่น้องเนาะ นี่นะมาชมผักมะเขือพี่ใบจะรอดบ่พี่น้อง เจอน้ำเยอะๆอย่างนี้มะเขือสิรอดบ่นะคะเพื่อนผักเรากำลังฟื้นตัวนะคะเพื่อนเจอฝนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย บ่มะเขือกำลังออกดอกเต็มนะคะ แต่ว่ามะเขือพวงน่าจะรอดนะคะเพื่อนเนาะแต่มะเขือเปราะนะเพื่อน พามาเบิ่งมะเขือเปราะพี่ใบกำลังงามเลยนะคะพี่น้องเอ๋ยมะเขือเปราะ ค่อยกำลังงามนะนี่นี่เห็นปะ กำลังออกลูกมะเขือเปราะนะคะ แหมพี่น้องดูดูดู น้ำน้ำทั้งนั้นเลย น้ำทั้งนั้นเลยหลังบ้าน บักพริกนะพริกเพื่อนรอบก่อนโน้นพริกตายเนาะเพื่อนพริกตายเนาะ แล้วซื้อมาปลูกใหม่ ซื้อมาปลูกใหม่นะเจอฝนอีกแล้วเห็นไหมน้ำมันขังพี่น้อง น้ำมันขังสวนพริกงานเพื่อน กลัวมันจะตายอีกเห็นบ่กำลังออก ออกลูกดกเลยพริกค่อยนะ กำลังออกลูกดกเลยพี่น้อง ดูมะเขือมุมนี้นะคะเพื่อน กำลังงามนะคะมะเขือเปราะพี่ใบกำลังงามนะเพิ่งจะรอดรอดตายหลังจากน้ำท่วมงวดที่แล้วนั่นเพื่อนมาเจอน้ำขังอีกแล้วพี่น้อง มาพอน้ำขังอีกแล้วนะ ถ้าตกเฉพาะวันนี้ยังมีสิทธิ์รอดนะเพื่อนแต่ว่ามันยังไม่มีกำหนดหยุดนะ มันยังไม่มีกำหนดหยุดนะเห็นปะ มีลูกมีลูกมะเขือ เดี๋ยวอีกสองเดี๋ยวอีกสองมื้อพี่ใบจะ ทยอยเก็บนะมะเขือนี่ พอได้พอได้ตำน้ำพริกอยู่มะเขือพี่น้อง เห็นปะ น้ำเริ่มขังนะคะพี่น้อง เสียดายหลาย ถ้ามะเขือตายนี่เสียใจขนาดได้พี่น้องเอ๋ย ของโปรดนะ เพราะว่ามะเขือนี่เป็นนะของโปรดพี่ใบเลยเด้ เพื่อนมะเขือนี่เป็นของโปรดนะ แหม ใบมัน ย้อนใบมันหลายหรือเปล่ามัน ฝักมันไม่ค่อยมีอันนั้นน่ะดอก มีดอกแต่เน่านะคะ รอดในเด้อพี่น้องเอ๋ยเห็นปะว้า น้ำ รอดแน่รอดแน่ มะเขือพวงก็ดอกเต็มเลย อย่าตายนะอย่าตายนะ นี่นอนเพื่อนว่า จะมาปลูกต้นหอมเพิ่มนะเพื่อนนี่ ก็เจอฝนแฉะอีกแล้วเลย งดก่อนนะคะงดก่อนเรามาเบิง หลังบ้านพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมน้ำท่วม เบิงเบิง บักทั่วเบิงบักทั่ว ทั่วบักทั่ว นี่ สุดๆไปเลยนะคะ นี่เนาะบักฮงนะคะเพื่อน เงือดหลาย เจอน้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ แย่นะคะเพื่อนเนาะแย่นะเอ้ย นี่เนาะบ้านพี่บายมีแก๊สสองถังนะคะเพื่อน แก๊สนี่นะสลับสลับเปลี่ยนกันเพื่อนเออถังนี้หมดเปลี่ยนถังนี้อีกเอาถังหนึ่งไปเติมนะคะ อืม นี่เนาะส่วน ส่วนตรงนี้ก็ อีกถังหนึ่งนะคะที่เตาบาร์บีคิวตรงนี้นะคะถังแก๊สนะคะมีสามถังนะคะพี่น้อง เราพามาอัปเดตในส่วนหลังบ้านให้ดูนะคะเพื่อนว่าเจอน้ำขังนะคะ ดูว่าผักหลังบ้านจะรอดไหมนะคะเจอขนาดนี้จะรอดไหมนะคะ